กราบสวัสดีครับ คุณก็อยู่กับผมออฟเดริมาอีกแล้วนะครับผม วันนี้คลิปนี้เล่นแมวกันดีกว่าครับผม ตอนนี้ beta นี้บอกเลยว่าแมวกับแพนด้ามาแรงที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับผมการเล่นแมวนะครับผม มีมานานแล้วสำหรับเกม 12 Tails Online การเล่นแมวนี้ ถือว่าแมวเป็นที่สุดของการ PVP เป็นหนึ่งตัวที่น่าจับตามองมากสำหรับคนที่เล่นแมว แต่คนที่เล่นแมวต้องมีตังค์นะฮะ ไม่เหมือนใบสันจนๆ สามารถซื้อของกากๆมาใส่แบบไม่ต้องใช้งบได้ แมวใส่อะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมไงครับผม ขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆจากคุณจิตรกรราวจันทร์ด้วยนะครับ ที่ให้ ID มารีวิวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือแมวนะครับผม เลือดนะครับผมเป็นไปได้นะครับผมเลือดให้ตก 1770 หรือ 1730 นะครับ โอเค แมวจะต้องมีเซตทอนะครับผม สิ่งแรกเลยแมวต้องมีเซตทอก่อน เซตทอไว้ทำอะไรวะพี่ เอาไว้สับในการเข้าไปไฟกัน เข้าไปถึงปุ๊บพอเราใส่เซตเทลเซตทอเนี่ยทำให้ SP มันเด้ง แต่เซตทออันนี้ที่ของเจ้าของ ID เขา ก็เซตกากๆอะครับผม SP เริ่มต้นเท่าไหร่ครับผม SP เริ่มต้น 36 เดี๋ยวเราลองดูว่าเขามีอะไรมั่งนะครับผม แม่งมีแค่ 3 ชิ้นจริงๆแล้วนั้นเป็นเซตลักหมดเลย เราจะต้องใส่เซตทอ เดี๋ยวไปดูเซตทอยัดเท่าไหร่กันบ้าง อันนี้คือของกากๆเลยนะครับผม ไปดูกันใกล้ๆนิดนึงครับผม ทอ 34 หมวกกากๆอันนี้คืองบไม่เท่าไหร่ เซตทอนี่เราเริ่มต้นตั้งแต่งบ 300 500 400 แพงสุดก็1,000 2,000 ไม่เกินนี้เซตทอนะครับผม เซตทอที่แพงที่สุดน่าจะเป็นของคุณชายมีนที่ซื้อมาราคา 9,700 บาทนะครับผม อันนั้นแม่งบ้า บ้าเกิน แต่ของคุณจิตรกรราวจันทร์นะครับ หรือคอปเปอร์นะครับ เจ้าของตลาดนะครับ ให้เรามารีวิวแมว นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ เซตนี้เป็นเซตรักนะครับผมสำหรับคนเล่นแมวด้วย รีวิวนิดนึงครับผม รัก 49 รัก 52 อันนี้เป็นอ27นะครับผมสำหรับ คนเล่นแมวนี่คืออ27นะครับรองเท้าเราควรใส่ รองเท้า 55 รองเท้า 55 บวก AGI 10 ทอ 6นะครับผมนี่เป็นรองเท้าที่ดีที่สุดในตอนนี้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ต่อไปเป็นแหวนลัก 15 นะครับผมเมลอนเลเวล 9 หรือว่าใครจะใส่เป็นนีออนบัคนะครับนีออนนีโอบัคก็ได้ฮะนีโอ ลัก บวก 20 ไปแล้วแต่คนชอบนะครับผม โอเค skill การอัพจะเป็นอย่างนี้นะครับ Basic ตามนี้เลยครับผม วิชาตัวเบาต้องมาพร้อมมากเพราะว่าแมวต้องวิ่งไวหลบไว การเข้าการออกต้องไวนะครับการเล่นแมว สาย A แมวแกม แมวแกม คนนี้เขาไม่อัพ ตายแล้วฟื้นเนาะ ในเลเวลทำให้แมวมีโอกาสฟื้นคืนชีพชีวิตที่มีโอกาส 6% เท่านั้นหรือไม่มีโอกาสที่จะเกิดมาก็ได้ เขาจะไม่อัพหางนะครับแต่คาสิโนเต็มนะครับคาสิโนมี2นะครับผมนอกนั้น777อัพหมด สาย B เอาอะไรบ้างมีดบินนะครับผมแล้วก็ ประมาณนี้ มีสายผสมเข้ามาคือการแทงหัวใจนะครับผมแน่นอนแทงหัวใจให้ตายนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันต่อ โอเคประมาณนี้นะฮะพี่น้องส่วนสาย C นะครับผม ปาไพ่ lucky card ลดการเสีย SP 50% อันนี้แน่นอน Ready Ruck อันนี้ เลเวล5เลยนะ แล้วก็มีป้องกันการเสียหายจากการสุ่ม skill นะครับ อันนี้คือถ้าอัพแล้วก็จะดีนะฮะสุ่ม fail อาจจะไม่มีผลเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ก็คือกระโดดไปเกาะหลังครับผมเอาไว้พุ่งแล้วก็สาดเต๋าอันนี้คือสำคัญ ท่าเด็ดของแมวแกรมเลยคือแมวผสมเนี่ยอาจจะออกแกรมหนักไปหน่อย777ถ้า Super Seven นี่คือโหดมากนะครับ แล้วก็ All Stat All Status เนี่ย Super Stat Plus เนี่ย5เนี่ยคืออัพเลย เพราะจะบวก10ทุกอย่างโอเคเดี๋ยวเราไปลอง PVP ดีกว่า จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปลองดูครับผมเพราะ DirenMa ก็มือใหม่เช่นกันสำหรับการเล่นแมวเนาะ1/8เราเจอแมวครับผม แมวไฮโซกา จะเป็นไงก็ไม่รู้ไฮโซกาโอ้ อย่าตกใจไม่ใช่จิตรกรเราจะหรือคอปเปอร์นี่มัน DirenMa เอ้ย โอเคเดี๋ยวเราไปลองกัน มาถึงครับผมแมวเป็นไปได้ ใส่สุ่มก่อนครับผม เอาละครับผมลัก ใส่แมวมาปุ๊บ แมวรักนะครับผม ต้องอาศัยความรวดเร็ว วัดดวงกันไปครับผมแมวคือการวัดดวง วัดดวงครับผม วัดดวงก็โดดเลยครับผม มาถึงโดดก่อน หลบไปแล้วหนึ่งรอบ สองรอบแม่งสะท้อนไม่โดนรอบที่สามก็หลบครับผมโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นรอบที่สี่แม่งขึ้นสตั๊ดแล้ว ถึงตากูหลบบ้างละมึง หนึ่ง เอาสอง สามเอ้าวิ่งอีก เอาละครับ มาแล้วมาใส่กันแล้วครับผม เฮ้ย เฮ้ยไม่โดนเหมือนกันครับผม เอาละครับผมใครจะล้มใครจะล้มงานนี้ อันน่ะสุ่มเฟล อ่ะเฮ้ยไม่โดน อีกรอบไหมหนู ถ้าล้มเราก็ได้เป็นต่อนะครับผม สาดไปก่อนทีนึง อันนะ อีกรอบหนึ่ง การมันฟื้นครับผมการเล่นแมวไม่ยาก นะครับผมการเล่นแมวไม่ยาก ขอให้ทุกคนมั่นใจ เฮ้ยเดินมากก็เหนื่อยเหมือนกันนะอ่ะมาคู่ต่อไป แมวชนะตัวอะไรได้บ้าง
สวัสดี วันนี้อยาก
แมวชนะตัวอะไรได้บ้างและแพ้ตัวอะไรเดี๋ยวไปรับชมกัน อ่ะปาวานคนนี้ก็ถือว่าโหดนะอยู่กิวเพเนจร ชื่อ สุราวุธ
โชคดีนะ
คุณสุราวุธจะมาเจอกับคุณณัฐวุฒิเอาไม่ใช่คุณ DirenmaTV ไดเรนมาเข้าสิงแล้ววันนี้ มาถึงยังไงต่อ ลักกี้ก่อนแป๊บ ใส่โล่มา อันแน่ มึงกับกูละครับนี่ปาวาน ปาวานก็เลือดเยอะนะครับพี่น้องปาวานเขาจะแทงแล้วดูท่าทางอันแน่ อันแน่ อันแน่อุ้ยเฟลว่ะเฟลว่ะเฟลว่ะ เฟลว่ะเฟลว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแทงทะลุโล่เวแล้วกู เวแล้วกูแล้วแม่งไม่มีฟื้นด้วย ไม่อัพห่างไว้แบบพลิกเกมเลยครับผมบอกเลยเจอปาวานคุณสุรวุฒิไป มันจะเหลืออะไรอ่ะ เหลือเชื่อดิ รอบนี้บอกเลยหงายเอ๋ง เจอปาวานคุณสุรวุฒินะครับผมสุรวุฒิจากกิวพเนจรด้วยตะกี้
ช่วย
ก็บอกว่าตึงมากเลยนะ อ่ะต่อไปเจอแพนด้าจากคุณ เดอะบัง เดอะบังเฮ้ยเดอะบังเลยว่ะ
สู้อย่ายอมแพ้นะฉันจะเอาใจช่วย
เดี๋ยวไปดูกันครับผมกับการเล่นแมว แมวสุดฮอตสุดฮีทเลยเมื่อก่อนก็เยอะแต่แพนด้าบอกเลยว่าเดลต้านี้โหดมาก
แมวนำโชคสุ่มสกอร์ คิวดับเบิลและบลิ
แมวแพนด้านี่คือชอบสกัดจุดนะครับผมต้องสกัดจุดอย่างเดียวงานนี้ แล้วเขาก็จะโดนคาสิโนกูแหละงานนี้เลือด 2,000 หลบได้หลบไปหลบหนึ่ง หลบสองไอเวน หลบสามโห777หลบสี่ หลบห้า สองเด้งไปก่อนนี่หนู อะไรเราโดนลูกเต๋ากูหน่อยเหอะ ตาย แพนด้าจิตไม่แข็งพอนี่ชัดนะฮะ แมวออสเตต้องบอกว่าเซตอ27ด้วยฮะพี่น้อง หงายไปแล้วครับผมกับงานนี้การเล่นแมวก็สนุกสนุกกันไปนะครับผม เดี๋ยวขออีกคู่นึงดีกว่ากับการรีวิวเดี๋ยวรีวิวส่งท้ายนิดนึงครับผมกับอาชีพแมวด้วยนะ เฮ้ย คนนี้อีกแล้วหรือ คนนี้ว่าถือว่าโหดนะครับ
ทำให้เต็มที่นะฉันจะเอาใจช่วย
แล้วเสือกไม่ทะลึ่งใส่เซ็ตทอเข้าไปไอ้เย็ดเป็ด กูละแซดเลยมึง ใส่ทันไหมเนี่ย เวรกรรมจริงๆแม่งกระโดดมาเกาะหลังกูแล้วไวไปหนูไวไปมันยังไวไปกูใช่แมวขี้กากขี้เกลือนะเว้ย นะ นะ แลกกันไหมล่ะ โหมันมีกระบองเพชรเหรอ เอาเดี๋ย อันนะ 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 อีกทีว่ะอีกทีว่ะ อีกทีว่ะอ้าวเย็ดโคกอีกทีว่ะ มาว่ะ แลกกันไปคนละทีโดดไปก่อนตาใครตามันแต่กูลง7พอดีอ้าวมึงเข้ามาแล้ว เอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย งานนี้เอาว่ะเฮ้ย จะเอาก็เอานะเฮ้ย เอาก็เอานะเว้ยหลบไปดิ ไม่โดนเว้ยเฮ้ย กระบองเพชรกระบองเพชรหน่อยดีกว่า อันน่ะ ลักกี้ก็มาลักกี้ก็มา อันนะอันอีกทีไหมหนูอีกทีไหม อันน่ะ เอ้ยป่าไม่โดนพี่น้อง วายเฟล สุ่มเฟล มาบวกกันใหม่ จังหวะนี้ครับผม เอาสุ่ม อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ย เอา ก๊อปปี้ผิดพี่น้อง ตายไม่มีฟื้นรอบนี้ อุ้ยแมวคุณจิตรกรนี่แม่งไม่อัพ ห่างมั่งเลยไหวสัตว์ให้กูได้ โอ้ยเดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุกอย่างเงี้ย ก็คือตายแล้วจบเลยอาชีพแมวกับแมวนี่เล่นสนุกมากแต่ที่กี้พลาดตรงที่ไม่ใส่เซ็ต ทอเข้าไปนะครับผม
วันนี้ทำอะไรดีล่ะ
ก็ถือว่าคนที่กี้เขา โหดมากใน1/8นะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าเขาขาประจำ ด้วยกับ1/8นะครับ อีกคู่หนึ่งแล้วก็ปิดท้ายนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวอาชีพอื่นมั่ง แก้มือไหม แก้มือ แก้มือเขาเล่นโหดนะชื่ออลิชนะครับผม
ขอให้สนุกนะ
เขาก็เป็นคนเฝ้าด้วยนะฮะอยู่เซิร์ฟเวอร์คาร์ลอตนะครับผม พอๆกับคุณชายมีนเลยครับผมก็เฝ้า1/8เหมือนกันครับผม
ส่งสกอร์ นั้นคิว
มาถึงก็ตามนั้นครับพี่น้องใส่ก่อนเลยดีกว่า ไอ้ยา คาสิโนไม่มีความหมายใช่ไหมพี่น้อง แลกกันหน่อยเดี๋ยวเฮ้ย แลกกันหน่อยเดี๋ยวเฮ้ย
ส่งสกอร์ฮิวดับเบิล
เอาเดี๋ยววัดดวงเดี๋ยวเฮ้ย มึงกับกูอะใครจะล้มแค่นั้นอ่ะ ไอ้ยา ไอ้เอาไปก็โอ้ยโดดได้ครับพี่น้องโดดได้ครับ เฮ้ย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 ไอ้เวน เฮ้ย โอ้ยเวนเอ้ย เวรกรรมมึงเข้าตัวเองไปเซ่
ดับเบิล
เกือบแล้วนะอีกทีนะเหอะอีกทีนะเหอะ โอ้โห ตานี้ได้แก้มือครับผมพี่น้อง ตะกี้เขาสาดเต่าหรืออะไรทุกอย่างสะท้อน damage บอกเลยแมวเป็นอาชีพที่ขี้โกง โอเคครับมาปิดท้ายกับสนุกสนุกกับการเล่นแมวกันนะครับผม เห็นป่ะไอสัตว์กูเฝเลยเฮีย สลับเซตอะไรนี่โอเคครับพี่น้อง แมวก็ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าเล่นนะครับ อีกเสียงหนึ่งจาก Direnma ด้วยสำหรับใครที่จะปั้นแมวใหม่ แมวแม่งวิ่งไว สุดๆสุดล่าฟ้าเขียวเลยครับพี่น้อง คนที่มีงบผมแนะนำให้เล่นแมวนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สุดจริงๆนะครับ ก็ติดตามมันได้กับ DirenmaTV OnlineGame นะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ให้ดูสิในเซฟมีอะไรวะ